สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกท่านเด้อพี่น้องเอ้ย ฝนตกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่ได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวปลาซั่นดอก ฝนตกพี่น้อง พายุเข้าพี่น้องเอ้ย
ปลาเต้นออกแดง
อันจิพายุเข้าพี่น้องเอ้ย ว่าสิเกี่ยวข้าวก็บ่ได้เกี่ยวมื้อนี้พี่น้อง ข้าวแก่ประมาณไฮ่สองไฮ่นี่แหละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะ แต่ว่าบ่ได้เกี่ยว พายุเข้าลาวได้ยินเพิ่นว่าประมาณอีก 2-3 มื้อว่าซั่น ฝนจั่งสิเซา พี่น้อง น้าสาวได้ปลาพี่น้อง ขึ้นมาเถียงน้าสาวพี่น้องมื้อนี้ ปลาโต ปลาค่อพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ บ่นั้นว่าสิพาพี่น้องไปยามต้อนอีก ตอนยามตอนนั้นน่ะ บ่นั้นบ่ได้ถ่ายพี่น้อง เพราะว่าฝนตกแฮงพี่น้องเอ้ย ตอนนั้นน่ะ ฝนตกแฮงก็เลย โอ้ย <laughs> ฝนตกแฮงก็เลยย้านโทรศัพท์เปียกพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะ ก็ได้บ่หลายปานใดพี่น้องนะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องลงไปยามอีกเนาะพี่น้อง บัดนี้ กำลังย่างปลากินพี่น้อง ปลาหยังนี่นะ ปลาในบ่จักเนาะพี่น้องนี่ ปิ้นมาเนาะ ปลาโต เป็นตามันเลย ปลาปาก ปลาปากแม่นแล้วเนาะ ลืมลงความพี่น้อง ปลาปาก นี่
จะมีปลา
จักหัวเพียงบ่นุ่ย ไปกับน้องนุ่ยพี่น้อง น้องนุ่ยน้องนินไปยามปลาพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
ไปยามปลาเนาะ
ปลาใช่
ไปนุ่ยยังก่อน ไปยามมึงพี่น้องเอ้ย ตอนนั้นบ่นั้นบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง เพราะว่าฝนตกแฮงพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ฝนก็ตกอยู่พี่น้อง แต่ว่าตกยิบๆ น้ำห้วยก็หลายพี่น้อง เครื่องพัง พี่น้อง ฝนตกแยะๆ อยู่พี่น้องเอ้ย <coughs> เข่าพี่น้อง ลงมายามมึงสอนพี่น้อง มึงแยง เข่าก็งามแต่ในแจเดียวพี่น้อง ไฮ่นี่ แจนั่นก็บ่งามเนาะพี่น้อง แต่ว่าแจนี่งามพอสมควรอยู่พี่น้องเอ้ย งามเป็นแจเป็นดอนไป ป้า ตัวน้ำท่วมเลยเนาะ สอนนะนุ้ย ลงมามื้อเช้าน้ำหน่อยเดียวได้ เออ น้ำกำลังมา เปิดเลยเด้อนี่ เปิดได้แล้ว เดี๋ยววันนั้นสิลงไปยามพี่น้อง น้ำมาหลายเลยพี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี่น้ำแป๊บเดียวน้อยเดียว น้ำน้อยเดียวมื้อเช้านี่พี่น้อง กะปูกะเอาพี่น้อง มื้อเช้านี่น้ำน้อยเดียวพี่น้องเอ้ย มาบาดนี้ โอ้ย น้ำหลายแล้วบาดนี้ มาลุ้นกันพี่น้อง มาลุ้นกันพี่น้อง ว่าสิได้ปลาหยังแน่พี่น้องเอ้ย ปลาซิวพี่น้องเอ้ย สดๆ เลย เดี๋ยวล้างขี้เหงื่อไปก่อนพี่น้อง พี่น้อง มาเบิ่งเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งเลยพี่น้อง หมานพี่น้อง หมานกุ้งพี่น้องเอ้ย กุ้งมีแต่ตัวใหญ่ๆ พี่น้อง เบิ่งแน่พู้น โอ้ย ขี้กระเดือนได้นี่นะ
เอี้ยนน่ะ
เอี้ยนอันนี้ เอี้ยน เดี๋ยวเอี้ยนสิเอามาปล่อยอยู่หนองพี่น้องเอ้ย ได้ทั้งเอี้ยน ได้กุ้งพี่น้อง เบิ่งแน่พี่น้อง ได้กุ้ง ได้ปลารด ได้เอี้ยนพี่น้อง เบิ่งแน่ เบิ่งแน่พี่น้อง แต่ว่าปลาใหญ่นี่บ่ได้พี่น้อง ได้แต่ส่ำนี้เนาะ เดี๋ยวมัดแยงก่อนพี่น้องเอ้ย มัดแยงก่อนบาดนี้ อีก 3 ชั่วโมงบ่นั้นสิมายามอีกพี่น้องเอ้ย ยามเรื่อยๆ มัดแน่นๆ พี่น้อง เพื่อความปลอดภัย ยังด่างยังสอนขึ้นขึ้นอีกเด้ บ่ล็อกไป โอเคเนาะพี่น้อง เฮาก็ยามมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย นุ้ย ตัวลืมคันจ้องนุ้ย เฮาก็ได้กุ้งได้ ไปทางนั้นต่อนุ้ย ได้กุ้งพี่น้องเอ้ย กุ้งกับปลาซิวนี่แหละพี่น้อง ข้าวก็บ่งามพี่น้องเอ้ย เตี้ยตกปอกอยู่แถวนี้พี่น้อง บ่งามพอดีเลยพี่น้องเอ้ย ก็ย้อนว่าเฮาบ่มีเงินซื้อปุ๋ยเลยพี่น้องเอ้ย จั่งบ่ได้ใส่เนาะ ถ้ามีเงินซื้อปุ๋ยก็คือสิได้ใส่ตอนนั้นพี่น้อง บ่ได้ใส่เลยพี่น้องเอ้ย เด้ แต่ว่าไฮ่นี่ยอมรับว่างามอีหลีพี่น้อง บ่าวนันเห็นก็จนสิอ่อนพี่น้องไฮ่นี่นะ งามพี่น้องไฮ่นี่ ไฮ่บุ้งเด้พี่น้องเอ้ยนี่นะ ผู้คอยไปทางพุ้นก็งามพี่น้อง แต่ว่างามบ่หลายไฮ่พี่น้อง บ่ได้งามเบิดไฮ่พี่น้อง งามเป็นเพื่องเป็นบ่อนไป งามเป็นเพื่องเป็นบ่อนพี่น้อง แต่ว่ายอมรับว่างามอีหลีนี่ บ่อนนี่นะ ข้าวก็โอโซะอยู่พี่น้องมื้อนี้ เกลี้ยงเป็นลิ้นเลย แต่ว่างามเป็นบ่อนเป็นที่ไป ปะ ขึ้นห้องกันไป ลงมายามกับน้องนุ่ยพี่น้องนะ ตอนนี้เฮาก็สิลงไปยามต้อนกับน้องนุ่ยอีกแล้วพี่น้อง หลังจากที่ผ่านไป 3 ชั่วโมงเนาะ ลงไปยามเบิ่งอีกพี่น้องเอ้ย เทื่อได้กุ้งได้ซิวมาไว้เฮ็ดปลาแดกปลาร้ากินพี่น้อง กำลังเดินทางลง ฝนก็เซาแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้นะ ตอนนี้ก็ฝนเซาแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนเซาเรียบร้อยแล้ว โอเคเนาะพี่น้อง นี่ไปพบพ้อกันอยู่ต้อนเลยพี่น้องเอ้ย ลงมาฮอดแล้วพี่น้อง น้ำยังหลายคือเก่าพี่น้องเอ้ย ครับเด้อ ลงยามอีกก่อนพี่น้องเอ้ย มาลุ้นกันพี่น้องเอ้ย สิได้หรือบ่ได้เนาะ นี่เฮาก็ลงมายามเป็นรอบที่สองแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ สิลงแล้ว มาเบิ่งมาชมกันแหละพี่น้อง แก้เอาก่อนพี่น้องเอ้ย อุมานบ่ได้นุ่ยนะ ปลาซิวคือเก่านุ่ย ปลาซิวคือเก่า
ซ้ำเก่าบ่
ปลากระเดิด ปลาค่อก็ถืกแล้วนะ
ปลาน้อยบ่
ได้ปลาซิวคือเก่าพี่น้อง น่ะ เบิ่งนี่พี่น้อง ปลากระแตบนี่ห่อแจ่วนี่สุดยอดพี่น้อง ปลากระแตบ ปลากระเดิด ได้ปลาซิวคือเก่าพี่น้องเอ้ย เด้ กุ้งก็ได้บ่หลายพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวนันสิไปมัดแยงก่อนพี่น้องเอ้ย ปิดแก พี่น้อง เดี๋ยวไปต้อน ไปยามต่อต้อนน้าสาวเลยพี่น้องเอ้ย บาดนี้ ว่าสิได้หรือบ่เนาะพี่น้อง เฮาก็ได้ปลาซิวยามอยู่นี่ มาเบิ่งต้อนน้าสาวพี่น้อง เพิ่นยามไปแล้วสามเทื่อมื้อเช้านี่ ใส่เบิ่งก่อน โอ้ ปลาบืนพี่น้อง ปลาเด้อ ปลาค่อบืนขึ้นมาพี้พี่น้อง จับเอา จับเอา อือฮึ บืนขึ้นมาพี้เนาะ เดี๋ยวลงไปเบิ่งทางนี้ก่อนเด้อ ปลาเริ่มมันบืนเลยเด้อพี่น้อง เดือน 11 เลย เดือน 11 ลาวพี่น้องเอ้ย เดือน 10 เดือนตุลาสากล เดือน 10 สากลพี่น้องเอ้ย เอ้ย หม่องพ่อตัวขุดหลุมนี่หน่อยเบิ่ง สิก้มเบิ่งนี่ เถื่อมีปลา บ่มีพี่น้องเอ้ย หา จักหมาไผพี่น้องเอ้ย หมาเห่าบ่อนนั้น ไปลงไปเบิ่งกันพี่น้อง ว่าสิได้หน่อยหรือได้หลายพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งไปชมนำกันเลย ไล่ไป ไล่ไป ทางกะฮกพี่น้อง ทางลง นุ่ยบ่ลงกะยา คือสิถืกเลยแหละเนาะ เบิ่งทางลงพี่น้อง กันดารเลยพี่น้องเอ้ย นี่ ผู้ โอ้ ฮึบ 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 ปลาพี่น้อง ปลาพี่น้อง ปลาถืกแล้วพี่น้อง โอ้โหย เอาแล้วไปนี่ ปลาขาว แก้วปลาก่อนพี่น้อง ไอ้บาดนี่ พี่น้อง โอ้โห พี่น้อง เอาปลากันพี่น้องเอ้ย โอ้ย เลิกเลย
โอ้ ไอ้นั่น
โอ้ พี่น้อง พี่น้อง ปลาพี่น้อง ปลา ถ่ายรูปเลย ผมเห็นตัวเทิง ตัวนี้ เทิง เดี๋ยวมานั่งก่อนเด้อ มานั่งถ่ายเด้อ ปลาตัว หมานพี่น้องเอ้ย หมานพี่น้อง มากับน้องนุ่ยพี่น้องเอ้ย ให้น้องนุ่ยเป็นตากล้องให้ คุณนะพี่น้อง คุณนะ มื้อนี้คือสิได้ยามอยู่เบิดมื้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าปลายังถืกอยู่ อุ้ย อุ้ย อุ้ย
มีปลาเลี้ยงอีกไอ้นั่น
อุ้ย ปลาเลี้ยงเลยจังว่านะ ปลาเด้อพี่น้อง ด่างนี่ถือว่าหมานนะพี่น้อง ดีให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ เลยนี่ ได้ปลาเลี้ยงคู่หนึ่ง ใครพูดนะ ผมเอง เออ เอา เนาะพี่น้อง มาเอาเถียงเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย มาเอาเถียงเลยพี่น้อง มึงนี่พี่น้อง ปลาปากนี่พี่น้องเอ้ย ได้สามโตพี่น้อง ปลาโตหมานพี่น้องเอ้ย หมาน หมาน โอ้ ก็ได้ปลาค่อแน่พี่น้อง ได้ปลาค่อแน่ ได้ปลาเข็ง มีบุบุปลาเข็ง กะปูเฮาก็เอาพี่น้องเอ้ย กะปูก็กินเนาะ เด้ ปลาขาวแน่ เดี๋ยวเฮาสิเลือกกะปูออกเด้อพี่น้องเอ้ย บัดนี้ เอากะปูไว้พี่น้อง จมคู่มานี่ ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง โอ้ กะปูนั่นก็เครื่องคู่พี่น้อง เอาไว้อยู่ไว้กินพี่น้อง กะปูมันยามนี่นะ บ่แม่นปูม้าเด้อพี่น้องเอ้ย ปูนาเฮานี่แหละ โอ้ เก็บออกพี่น้องเอ้ย พี่น้อง นี่สิเป็นปลา นี่พี่น้องเอ้ย เด้ เฮาก็ได้ส่ำนี้แหละพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาเด้อพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย